สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มิ้นมาเปิดคลิปกันนอกสถานที่นะคะ มิ้นกำลังเดินทางไปเที่ยวจังหวัดระนองนะคะ ถ้าอย่างต้นคลิปที่ผ่านมาเนาะ มิ้นได้แวะเติมน้ำมันรถ เช็ครถก่อนการเดินทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้มิ้นแวะ ที่พระปรมาภิไธยของรห้านะคะ นี่ อันนี้เดี๋ยวก็เข้าเขตระนองแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้แวะเช็คอินนิดนึงเนาะ แล้วเดี๋ยวเราเดินทางต่อไปจังหวัดระนองนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ โอเค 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 เดี๋ยวมาดูทางนี้กันบ้างนะคะ ไหนแม่พระปรมาภิไธยอะ ก้อนนี้เหรอ เดี๋ยวเรามาดูพระปรมาภิไธยนิดนึง อ๋อ นั่นไง นั่นไง อันนี้อยู่ตรงเขตจปรนะคะ เดี๋ยวจุดนี้มิ้นประมาณแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว เราไปถ่ายกันจุดต่อไปเนาะ โอเคนะคะ
เอาอะไรบ้าง รับมาวันพุธบ่ายๆ ค่ะ เอาให้พี่โน้ตนี่มีไส้หวานนะ
ใช่
หมูแดงกับ
หวาน
หมูแดงกับไส้ครีมเหรอ
ใช่
น่ะ เจ็ดลูกเหรอ
ใช่
สองกล่อง
ได้
น่ะแล้วก็ของเราเอาอะไรอะ หมูแดงอย่างเดียว
เอาหมูแดง
หมูแดงกับไส้หวานเหมือนกัน
ทุกคนตอนนี้ถึงทับหลีแล้วนะคะ ถ้าใครชอบสายซาลาเปาเนาะต้องแวะเลยนะคะ ถ้ามาระนองนะคะ มิ้นซื้อเจ้าประจำเนาะชื่อว่าเจ้าสุนันทานะคะ จะเลยมาสักสองสามเจ้าเนาะส่วนใครชอบกินข้าวมันไก่นะคะ ตรงทับหลีก็มีเนาะอยู่เจ้าแรกซ้ายมืออร่อยเหมือนกันนะคะ แต่วันนี้มิ้นไม่ได้ทานข้าวมันไก่นะ มิ้นแวะมาทานซาลาเปากับขนมจีบนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูขนมจีบก่อน นี่น่าทานมากๆเลยซาลาเปาก็มีนะ เดี๋ยวมิ้นก็จะทานต่อไป นี่ขนมจีบอร่อยแน่อืมอร่อยนี่อืมเดี๋ยวเราทานซาลาเปากันเนาะนี่อันนี้ซาลาเปาเปิดเปิดเปิดนี่เดี๋ยวแม่ทานเลยนะโอเคนี่ซาลาเปานะคะซาลาเปาทับหลีแท้เลยนะนี้อยู่ตรงทับหลีเลยนะคะ อันนี้มิ้นมาทานบนรถเนาะเนื่องจากแบบว่าสถานการณ์โควิดเนาะมิ้นก็เลยไม่อยากทานหน้าร้านเขานะคะ นี่ค่ะอืมไส้หมูแดงนะอันนี้อร่อยมากอืมโอเคเดี๋ยวมิ้นแวะจุดต่อไปนะคะ แล้วเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูอีกนะคะ ไปแล้วค่ะ ทุกคนถึงน้ำตกบุญญาบาลแล้วนะ น้ำเยอะมากๆเลยแต่ว่าข้างในเขายังไม่ให้เข้านะคะบาย
ตอนนี้มิ้นถึงวัดที่ก่อนจะเข้าเมืองระนองนะคะ ชื่อว่าวัดวารีบรรพตนะ หรือว่าวัดบางนอนนะ เราเลยมาแวะ ไหว้พระกันสักนิดนึง เจอพี่สาวแล้วเนาะ พอดีพี่สาวมาเป็น ไกด์นำเที่ยวให้นะ ในจังหวัดระนองนะคะ โอเค เดี๋ยวมิ้นขอตัวไหว้พระก่อนนะคะ แล้วคลิปนี้มิ้นก็ขอจบครึ่งวันเช้านะคะ จากการเดินทางมาที่ระนอง เท่านี้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปมิ้นจะ เป็นช่วงครึ่งวันบ่ายนะคะ ถ้าไงเพื่อนๆก็อย่าลืมติดตามกดติดตามไว้นะคะ เป็นกำลังใจให้มิ้นด้วยนะ จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปเลยนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะจบคลิปนี้แค่ที่วัดนี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มิ้นด้วยนะ ไปแล้วนะคะ
ก็ใหญ่มากนะ
องค์ใหญ่มากเลยนะแม่นะ
แต่ที่พิจิตรได้เลย
อันนี้วัดอะไรนะ
วัดบางนอน วัดบางนอนวัดวารีบรรพต
วัดบางนอน มี มีเหยี่ยวหรืออินทรีด้วย
ที่พิจิตรตอนนั้น แน่นอนจ้า
อ๋อนี่ไงแม่ฐานพระที่แม่ถามนี่ นี่ไงฐานพระแต่ยังไม่มีพระ
โอ้นี่พญาเจ้าหัวของทวดนี่
ใช่
ถ้าเธอก็จะไม่สีก็จะไม่ภาพนี่นี่สีค่อยสีขาวอ่ะ บันไดก็สวยนะเนาะ
ใช่ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในวัดนะคะ ตรงนี้เป็นบันไดเนาะ หลวงปู่ทวด
ไม่จอดเลยก็ไปเดี๋ยวเอารถไปจอดตรงนั้น เพราะว่าจะไม่เวียนขึ้นมา นี่ไงเห็นไหม
โอ้
มา
กรุณาถอดรองเท้า
อาม่าเขาเคร่งนะเขาจะไม่ไม่ได้ของเลยนะ ถอด ตั้งแต่ข้างนอกยันข้างในนั่นแหละ
ได้ไหม เหมือนอยู่ในพม่าเลยเนาะ ทั้งภาษา
นี่ไง
ป้าย
ห้องศิลปะ
ศิลปะพระพุทธรูปก็เป็นพม่าหมดเลยเนาะ
อืม
ขึ้นไปไหม
ขึ้นไปตรงนี้เลย
ถอดตรงนี้แล้วมั้ง นะ